กรณีเรื่องเรือดำน้ำที่เมื่อสองวัน ท่านนายกหันมาถามท่านว่ามันเรื่องมันเรียบร้อยหรือเปล่าแล้วว่าความคืบหน้ามันเป็นยังไงกันแน่
คือ <coughs> ในระดับคณะทำงานที่ผมตั้งขึ้นนะ เขาก็ศึกษาแล้วล่ะเขาสรุปแล้วทีนี้ก็ก่อนจะส่งท่านนายกเป็นทางการนี่ ก็ได้รายงานให้ท่านได้ทราบท่านก็ให้คณะทำงานท่าน ฟังว่าคณะทำงานท่านศึกษาอยู่บางประเด็น ศึกษาอยู่บางประเด็นซึ่งก็คิดว่าไม่นานก็คง จบคำว่าบางประเด็นนั้นนะ ก็ไม่รู้ประเด็นไหนก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นกฎหมาย ด้วย คือเราเรายังไม่ได้ส่งเรื่องเป็นทางการนะ ยังไม่ได้ส่งหนังสือเดินไปตามเป็นทางราชการแต่ส่ง รายงานผลการทำงานผลการเจรจาให้ท่านแล้ว
อืม
ท่านก็ให้คณะทำงานท่านกลั่นกรอง
แต่จากที่ผ่านกลาโหมมาแล้วอะค่ะ ผ่านจากที่ท่านดู มันมันดูไม่น่าจะมีปัญหาแล้วไหมคะ
คณะทำงานที่ทำและคณะเจรจาที่เจรจาก็คิดว่า มันก็ ไม่มีทางเลือกอื่นมันก็ต้อง เป็นไปตามนี้ก่อนแต่ว่าทางคณะทำงานของท่านนายกก็จะศึกษาอีกทางหนึ่ง
อืม
มาประกอบกัน
อืม อันนี้มันทำให้เสียเวลาไหมครับเพราะว่าเห็นทางจีนเองเขาก็ไปขายเรือดำน้ำให้กับทางอินโดนีเซียซึ่งออกมาเป็นข่าว
เอ่อเสียเวลาไหมเรามี เรามีเวลาที่เหมาะสมอยู่เราคิดว่าจะต้องไม่ให้มันเลยไปจนถึงกับเสียการ เราคิดว่ามันจะมีเวลาที่เหมาะของมันอยู่
คิดว่าจะเคาะได้เมื่อไหร่ครับประมาณเดือนสองเดือนนี้หรือเปล่า
มันก็
ขึ้นอยู่กับท่านนายก
พูด อ่าพูดขึ้นอยู่กับท่านนายก
อือฮึ
จะตอบแทนยาก
แต่ท่านนายกก็ยังไม่ได้ให้ให้คำตอบชัดเจนว่าจะใช้เวลา นานมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับ
ครับครับ ท่านท่านก็รีบอยู่ท่านก็เร่งนะท่านก็บอกว่าต้องรีบทำให้เสร็จโดยเร็วแต่ว่าคำว่าเร็วนั้นต้องต้องเป็นเร็วที่ สมบูรณ์แล้วก็
ครอบคลุม
มั่นใจ
อืม
มั่นใจ
อือฮึ
ก็คือตั้งแต่ท่านนายกได้ได้รายงานไปแล้วอะยังไม่มีการสอบถามอะไรเพิ่มเติมกลับมาใช่ไหมคะ
อ่าก็ยังแต่ว่าคณะทำงานท่านดูอยู่ รู้ว่าเขากำลังศึกษาอยู่
อันนี้รวมถึงประเด็นในแง่ของกฎหมายต่างๆด้วยใช่ไหมครับตั้งแต่เราเริ่ม
ดู
ดำเนินการซื้อเอ่อซื้อเรือดำน้ำมาเลย
ดู ตั้งแต่ต้นมามันมีประเด็นหลายประเด็นพันกันมา
อ่า
ครับ
อืม
ต้องไปวิเคราะห์ข้อตกลงละเอียดยิบด้วย
อ่าฮะ
ข้อตกลงทุกข้อต้องวิเคราะห์ละเอียดแล้วก็ดูว่าข้อกฎหมายมันจะปรับจะเปลี่ยนยังไง
อือฮึ
แล้วมันมีระเบียบปฏิบัติเช่นระเบียบ บริหารจัดการ งาน จัดซื้อจัดจ้างงานวัสดุ
อ่าฮะ
ของรัฐที่ต้องใช้ระเบียบข้อนี้ประกอบ
แต่ แต่ในส่วนของกลาโหมเรามีความมั่นใจว่าตามตามที่ท่านเสนอไปเลยใช่ไหมครับว่าอาจจะไม่มีการแก้ไขอะไรแล้ว
เออในส่วนของเราเราก็มั่นใจนะแต่ว่าเราก็ต้องเคารพคณะทำงานอื่น แล้วข้อสำคัญที่สุดเราก็ต้อง
อือฮึ
เสนอไปให้ครม.เขาสบายใจ
อ่า
ตอบ รัฐมนตรีตอบครม.ได้อันนี้สำคัญเพราะเป็นเพราะจะต้องเป็นมติครม.
อืม อืม อืม
ท่านคะแล้วประเด็นที่ที่เป็นข่าวที่ในสำนักข่าวต่างประเทศที่บอกว่าเรื่องเขาขายเครื่องยนต์ MTU ให้อะตรงนี้แล้วได้ประสานกับทางกองทัพเรือแล้วก็ทาง
ฮะ
พี เอส โอ ซี หรือว่าบริษัทแม่เขายังไงนะว่า
หมายถึงขายอินโดนีเซียเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับใช่ครับ
เช็คแล้วไม่เป็นความจริง
ใช่ อ่า
อืม
เราเช็คเรื่องนี้แล้วไม่เป็นความจริง
อ๋อ
คือเราก็เช็คกับแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะ
ครับ
เช่นว่า ผู้ช่วยทูตทหารเรืออย่างเงี้ยของเขาอย่างเงี้ยที่อยู่กับเราเงี้ย
ฮะ
ให้เขาเช็คให้เขาก็บอกไม่ใช่
อืม ไม่มี
ยังไม่มี
ก็ใช้
อืม
เขา
เครื่องจีนเหมือนเรา
เขาก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่มี
อ่า
อ๋อ
ไม่มีการเสนอขายอะไรกัน
อ๋อไม่มีการเสนอ
เขาจะบอกไม่มีการเสนอขาย
ครับอืม แล้ว
ผมให้เช็คอยู่เมื่อวานก็เช็ค
ฮะ
นั่นแปลว่าเหมือนข่าวนี้คือไม่จริงไม่ไม่ไม่มีอะไรเลย
ไม่จริงไม่รู้เขา เปิดข่าวนี้มาเพื่อหวังผลอะไร
อ๋อ
ให้เราหวาดระแวง
<laughs> ให้ให้เรารีบร้อนหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> เออลืมเลย <laughs> ได้ครับโอเคครับ
เนาะโอเค
ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ